สวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจนะครับ อะตึ๊ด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 อยู่กับผจญภัยบ้านนอกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาส่องเขียดนะครับทุกคนเดี๋ยว โอ้รู้สึกว่า ฝนจะตกแรงแล้วนะครับทุกคนฮะ ผมอาจจะต้องเอาโทรศัพท์ไว้ใน กระเป๋าเสื้อก่อนนะครับกระเป๋ากางเกงก่อนนะฮะ เดี๋ยวก็มาสรุปกันว่าผมได้เขียดไหมนะครับผม ไป เอาแล้วครับทุกคนครับ เผลอแป๊บเดียวผมได้โอ้โหเยอะแล้วนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ present วันนี้ก็คือ ผมจะพามาดูอะไรครับ ดูครับทุกคน ดูฮะ เห็นไหมฮะ โอ้โหมันคืออะไรอ่ะ นั่นคือสัตว์ดึกดำบรรพ์นี่เองผมไม่เคยเจอ จะแก้ว <laughs> แมงป่องสร้างเว้ย อ้าว เขียดหายเลย กูจะขี่โม่โอ้ย เขียดหายทุกคน ทุกคนครับ คุณเห็นอะไรไหมฮะ เห็นตาเขาไหม ทุกคนเห็นตาเขาไหม เขาส่องประกายอยู่ เห็นไหมฮะ ตรงกลางจอ เห็นไหมฮะ อยู่ข้างขวามือ จะมีประกายอยู่เอาเหอะผมไม่สามารถจะนี่ได้ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูเลยกันเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าก่อนนะฮะเงินจับไม่ได้ เป็นไปตามที่คิดไว้เรียบร้อยนะครับหืมเสียดายไม่มีขาตั้งกล้องนะฮะแล้วก็ ไม่มีอะไรที่มันเพิ่มแสงได้นะครับ เออมันจะมองยากนิดนึงเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมคอยสรุปยอดทีละนิดทีละนิดดีกว่านะครับ เนาะ นี่เราได้มาแล้ว โอเคเดี๋ยวคอยสรุปเป็นช็อตๆไปดีกว่าครับ ทุกคนตอนนี้คือ ได้เขียดมาแล้วแต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ประเด็นก็คือฝนตกไม่หยุดเลย <laughs> ฝนตกไม่หยุดเลยทุกคน ก็มีผมมาจับเขียด นะฮะ พรุ่งนี้เราจะไปทำเมนูอะไรกันก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เออเดี๋ยวผมขอตัดเขียดต่อนะอัปเดตตอนนี้ ได้มาขนาดนี้แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้คือฝนตกหนักมากเลย เออเดี๋ยวขอไงขอจับเขียดต่ออาจจะเอาโทรศัพท์ไว้ใต้เบาะรถ จริงๆแล้วทีนี้นะครับกันโทรศัพท์เปียกนะครับโอเค ไปแล้ว สวัสดีครับตอนนี้ก็ได้เขียดมานะครับอัปเดตอัปเดตว่าเป็นไงเก่งไหม ได้มาแล้วนะครับ พอสมควรอยู่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเมนูอะไรนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะฮะส่วนวันนี้ก็เอาคลิปจับเขียดไปก่อนความจริงอยากจะจับให้อยากจะเอาภาพตอนจับให้ดูนะครับ แต่ว่าฝนมันตกแล้วก็ ผมเปิด ถ่ายตอนคืนไม่เป็นด้วย เนี่ยแสงมันไม่พอนะฮะ อ่าผมลองให้ดูนะประมาณนี้ นะครับวันนี้ไม่มีคลิปผึ้งลงมาเพราะว่า ผมไปหาแล้วมันมีแต่ผึ้งที่ไม่มีน้ำหวานนะครับก็เลยไม่ลง นะครับ ก็เลยมาจับเขียดแทนเออเป็นไงได้ ได้เยอะอยู่นะหนักอึ้งเลยทุกคน หลายตัวอยู่นะเนี่ยนั่ง เดินจับอยู่คนเดียวเนี่ย จับทั่วเนี่ย หมาก็เห่า อ่านะครับ โอเคโอเคทุกคนกลับบ้านก่อนเดี๋ยวไปสรุปกันที่บ้าน รถมอเตอร์ไซค์ผม อ่าไม่โฟกัสโอเคประมาณนี้แหละเดี๋ยวกลับบ้านกัน เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน ถึงบ้านแล้วครับไม่ให้ดูผลงาน ผลงานการจับเขียดวันนี้ของกับผม แก้วอยู่นะเดี๋ยวแม่กำลังไปเอาถังอยู่ ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ดูแม่จะรังสรรค์เมนูอะไร นู่น อืม ถึงเลยเลย โอ้ไม่โฟกัสงั้น เดี๋ยวรอคุณรอคุณแม่ฮะเอาถังให้แป๊บหนึ่งครับ ลิงไปไหน วันนี้ เกมไปไหน เตี้ยมกันเนี่ยอ่ะอ่ะดมใหญ่ กระแตดมอะไร อืม เดี๋ยวโยสได้กรวบเนี่ย
โอ้ยแม่
เดี๋ยวช่วยกันเลยโอ้
อีจะนึกชัวรับบางอย่างเลย เอาเรื่องชัวน้องก็จะยังชน
อ่ะแม่
ถ้าถ้าเธอเจที่เธอเจ
เอามันมาตายป่ะแม่
คุณ เย่
แม่เจาะรูเออเจาะรูนิดนึงแม่
เดี๋ยวรู้ก็แจ้งนะฮะ
เตะเจาะรูนิดนึงเห็นลมมันเข้าได้งั้นก็ตายหมดเลย
เย่ ไม่เคยพงกีเธอเจ
เตะเงือบแม่มันจิ้วมันเต้นเงือบ
ดะจื
เตะเงือบเด้ๆแม่ต้องเจาะโยสเดโยสเดจะจะเอาชยอโจ นี่เดี๋ยวนะแม่นึง แม่ที่จะปิด
แม่นำโยกเตียดะเลย โมกแม่น้องนั่นเออโดดมากระโดดกลาง
เออกระเม็ด อ่ะ อ่ะ เจาะหลายๆรูเลยคุณแม่
ยกมือสั่นแกโอย
เก็บเสาเก็บกบเอ้ยเก็บอีโม่ งงไหมต้องผมต้องแปลให้อีกไหมนี่ อ่าเจาะเลยครับ อ่า
มากิดะเสะตุอุปรีทากุดมัน
อืม โอเค
แม่ไม่เจอจัดไม่อยู่ เจ๊อยู่เจอเอง
มาเอามีดมา โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละ ภารกิจจับเขียดวันนี้นะครับ <coughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นอะไรก็รอดูคลิปหน้านะครับพรุ่งนี้ จะเป็นรังสรรค์เมนูอะไรนะครับ แก้ว โอเคทุกคน ไปละ บ๊ายบาย